เมื่อช่วงเช้านะคะเกิดอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ 7072 จังหวัดลำปาง ประสบเหตุเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง บนถนนสายลำปางเมืองปาน เขตบ้านศพค่อมตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะนี่คุณผู้ชมคะในสภาพที่เกิดเหตุนะคะรถตู้นี่อยู่ในสภาพพลิกหงายท้อง ห่างจากถนนไปประมาณ 10 เมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนักเรียน ทั้งเด็กเล็กเด็กโตที่ส่งเสียงร้องไห้กันระงมเลยเพราะต่างได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมคะเวลาที่เกิดเหตุมีฝนตกลงมาด้วยนะคะเหตุการณ์โกลาหลวุ่นวายจริงๆ
ครับ
บริเวณท้ายรถตู้ซึ่งมีกระจกแตกมีร่างของเด็กนักเรียนหญิงชั้นป.1 คนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่เด็กหญิงเคราะห์ร้ายคนนี้หลุดออกมาจากตัวรถตู้แล้วก็ถูกซากของรถทับอยู่
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันยกตัวรถนำร่างของน้องออกมาท่ามกลางเสียงร้องไห้อย่างเศร้าโศกของผู้ปกครองเด็กที่เสียชีวิต คือพอพ่อแม่ทราบข่าวว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูกของตัวเองก็รีบรุดกันมาในที่เกิดเหตุนะคะ จากการสอบถามคนขับรถตู้คันนี้เป็นผู้หญิงชื่อว่านางแสงจันทร์ค่ะ จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นางแสงจันทร์คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เล่าเหตุการณ์ว่ารับนักเรียนมาเกือบ 20 คน จากบ้านห้วยเป้งตำบลบ้านค่าจะพานักเรียนไปส่งหลายโรงเรียนในตัวเมืองลำปาง ซึ่งระหว่างที่ขับมานั้น ฝนตกแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่อยู่ด้านข้าง อยู่ๆหักเบียดตัดหน้าออกมา ในช่วงที่ถนนเป็นทางโค้งพอดี เธอที่เป็นคนขับรถตู้ตัดสินใจหักหลบ แต่นาทีนั้นรถเสียหลักแล้วก็เบรกไม่อยู่ เพราะว่าฝนตกถนนลื่นค่ะ รถก็เลยพุ่งออกถนนพลิกลงข้างทาง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้น้องๆที่บาดเจ็บอีก10
อืม
กว่าราย
ครับ
หายป่วยหายเจ็บโดยไวค่ะ
เพิ่งจะเปิดเทอมกันมาได้ไม่เต็ม2สัปดาห์นะฮะก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคือช่วงเนี้ยฝนตกด้วยนะฮะก็ต้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังกันอย่างสูงด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ